กลับมาอีกรอบนะครับ
แบบเอาคนละท่อนอ่ะเป็นคนละท่อนอ่ะ
อ๋อกลับมาอีกรอบนะครับ นี่ตอนที่สอง
เฮ้ยช่วยด้วย
ตอนศึกถล่มล้างทาราฆ่ากันนะครับ ตอนออกนี้ทำภารกิจ
ตั้งชื่อคลิปได้เฮียมาก
แม่งดูดิมันฆ่าเราอ่ะเราต้องหนีอ่ะเราเกลียนอ่ะ แล้วมันยังไม่ไปส่งของอีกอ่ะ
ไปเร็วไปเร็ว ลงเลย
ลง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  ยิงนี่อะไรเนี่ย
เอาเงิน
แล้วมึงเอาอันนั้นมายังอ่ะไอ้นั่นอ่ะตู้เซฟ
เฮ้ยช่วยกันหน่อย
มึงเอาตู้เซฟมายัง
งัดยาวงัดยาว
มึงเอาตู้เซฟมายังไงกัน
ตู้เซฟอยู่ในรถอะ
ไอ้สัตว์
ต่อไปเอาตัวอะไร
แล้วเดี๋ยว หาอะไร
ต่อไปไปตัว H หรือ G ดิ
ไม่รู้มัน
เอ้ยนี่ตัว G
เอากันแล้วไว้ให้กับจี
โอ้ยงัดโคตรงานอ่ะคันนะงัดนานอ่ะ
เอาตู้เซฟไปไว้เนี่ยกูได้ตู้เซฟมา
โอเคกูได้อีกอันหนึ่งอะ
ตู้เซฟไปไหนเนี่ย
รถอยู่ไหนรถอยู่ไหนรถอยู่ไหน
เร็วดิ
ใส่หลังรถกระบะเลย
มึงยึดรถมันดิ เอายึดรถมันเอ๊ะเร็วยึดรถมันก่อนเอ้ยลงมา
เอาไหนไปไหนวะ
กูต่อยมาแล้ว ไว้หลังรถ
เอาไป
ไป
ไปแล้วขึ้นรถขึ้นรถแล้ว
เดี๋ยวกูป้องกันตู้เซฟเอง ใครมาแม่งตาย โอ้โหลูกสูงเหลือน้อยแล้วว่ะ
แล้วตู้เซฟเราวางไว้อยู่หลังรถกระบะแล้วอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ดิ ไอ้การรีบไปซื้อลูกกระสุนเถอะแต่ทำไมถุงเงินกูมีแค่0 บาทเองอะ
อะไร
ถุงเงินกูมีแค่0 บาททำไงดีอะซื้อลูกกระสุนไม่ได้
ก็ต้องไอ้นี่ก่อนขโมยของเราไปไว้ อ๋อไอ้นี่ขโมยของยังไม่ได้เอาไปใส่ในนั่นก่อน แล้วพาไปทำภารกิจนี้เสร็จก่อนแล้วเราจะพาไปเลย
ไป drop ของมันดิไป drop ก่อน
เอ้ามึงเดินมาเองนะไอ้สัตว์ไม่เกี่ยวกูป่ะ
เอา
ไอ้ยี่คุณลืม
คนละอันดีสัตว์เร็ว โอ้ย
เฮ้ยช่วย ไอ้ของ
ต้องปล่อยของแล้วทิ้งแม่งฮะ โอ้แม่งกลัวน่ะ
เฮ้ยช่วยก่อนกูของดีนะกูวิจาร
คนแม่งกูสามมายก เอาไปกันโดยของเอง คนละอันเลยสัตว์ เอาไปเก็บ
ไปเร็ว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 
เอาไปเก็บดิ
เก็บเบี้ยมานี่ก่อน เฮ้ยเอาเงินมาเนี่ยกูจะเอาเงิน
แล้วมึงเอาให้กูดิ กูยังไม่ได้ตั้งวาแล้วกูยังซื้อลูกสูงลูกสูงกูหมดแล้ว
เอาเงินไปเอาเงินไป
ตั้งดีสัส ตั้งให้กูสิ โอ้โหไม่ตั้งเลย
ไอ้สัส
มันยึดรถพวกเราแล้วว่ะ
ปาขึ้นโอ้ตู้เซฟมันอยู่ในนั้นไหม
อยู่ในไหน
คุณเฮ้ยไปเอาตู้เซฟมาก่อน
อยู่ไหนเนี่ย
ในที่กูวางไว้ กูวางไว้ข้างในไปเอาตู้เซฟมา
ไหนวะ แล้วทำไมมึงมาวางไอ้ตรงนี้เนี่ย
ฮะ อ๋อ ครับ เอาเอา
เอาเฮ้ยมันยึดรถเราแล้วว่ะ
ถอยก็เอา กินแม่ แค่นี้เถอะแม่ กำลังเล่นอยู่
แล้วอะไรมันเนี่ย โอ้ย
มาแล้ว เฮ้ยอย่าเพิ่งแล้วเดี๋ยวเราเอารถไปเลยเอารถคันนี้ดีกว่า
รถคันไหน
เอา อะไรวะ
เอาคันเดิม
เออเอารถคันนี้ดีกว่าคันนี้ มาเร็ว หลัง
อย่าไปสนเลยมันป้องกันเราอยู่ โอ้โห ตาดีดไว้สัก
ขึ้นเร็ว
เฮ้ยมันขโมยว่ะอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ขโมย มันเอาไปวาง
ไอ้คันตู้เซฟเราอยู่นั่น
ไอ้สัส เอามา
เอามันไม่ขึ้นมาว่ะงั้นเราไป
เออ
เร็ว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 
ฮะ
คนไทยหรือเปล่า
เอาแม่เขาจะไปซื้อให้เนี่ย บอกแม่ไปแล้ว
เอาเฮ้ยภารกิจจะเริ่มได้กัน
เฮ้ยภารกิจเร็วอ่ะยังไม่ได้เอาของไปส่งเลยอ่ะ
ช่างแม่งเหอะ
เอาเป็นว่าเราเอาที่หลังแล้วกันเนาะ นี่การขับรถครับเนี่ยบ้านเรียนแบบ
กูจะตั้งชื่อคลิปว่าดีๆปฏิบัติเกียนสัตว์ทะลุฟ้า ตอนแรกก็คือ อะไรอะ ศึกถล่มทลา โอ้โหมึงขับอะไรของมึงเนี่ยเขาอยากขับเหอะ ถอยหลังดิเออถอยหลัง ถอยดิมึงถอยมันทำไม ไอ้สัส ไม่ขับแม่งนะ ขับดิตู้เซฟอยู่ข้างในไอ้สัส เป็นเปล่าว่ามึงรู้เปล่าคนอื่นเขาได้กระเป๋ากันแล้วอ่ะแล้วดูเราดิยังอยู่ที่เดิม
ไอ้สัตว์แล้วไปเลย ไอ้สัตว์แล้วไป
กล่องไม่ได้มึงถือคนเดียวแล้วกันกูไป
เปลี่ยนรถไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ให้มึงขึ้นมั้ง
รีบไปดิ
ตกกูไม่ถือแม่งเลยสัตว์
ไปถือพ่อ ของทั้งนั้น ไม่ ไอ้แม็กช่วยขับรถมาหากูที
เฮ้ยเรามีคันใหม่เรามีคันใหม่
ไอ้การช่วยขับรถมาหากูที กูนั่งขี้
เลยเลย
เออนี่ไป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  พูดไป
เฮ้ยเราจำรถคันนี้ไว้ดีกว่านะเราวางของดีไว้
เออพ่อวางได้หลายหลายหลายอันอยู่ ได้สองอันอยู่ตู้เซฟแบบตั้งสองอันอยู่ ชนนี่อะไรอีกเนี่ยเอาได้ตู้เซฟอีกอันแล้ว
เอาเลยไป อันนี้อะไรเนี่ยกล่องทีวีโอ้มาเอาทีวีอยู่มาด้วย ไอ้นี่เปิดเล่นไม่ใช่หรอก มาวาง เอาเต็มมา ไอ้กล้องนี่ไอ้กล้อง
เอาให้กูกูจะถ่ายรูปเร็วกูจะถ่าย ให้กูดิกูจะถ่ายกูเกี่ยวกับพี่อะไรตั้ง ตั้ง
ถ่ายรูปเขาจะถ่ายรูปตั้งกล้องดิ
มึงเอาให้กู
พอแล้วไป ไปหนึ่ง เฮ้ยมันมีกล้องกันตรงนู้นอีกอันหนึ่งไงเนี่ยนี่ก็ไม่ได้
ไหน ถ่ายไงอ่ะ
เห็นอะไรเลย
เอาเฮ้ยตก ขายได้กูก็ขายไม่เอาดีกว่ากล้องกากา
ไปละ ของเต็มแล้วเต็มรถแล้วเนี่ย
ภารกิจแรกไม่ต้องทำนะ
แล้วกดเคออกเลย เฮ้ยกูรู้แล้วว่าบล็อกเราอยู่ไหนมันมีบอกอยู่
เร็วเถอะลูกศูนย์กูไม่เหลือแล้วเนี่ย
จะรีบกลับไหมล่ะ ต้องทำภารกิจให้ผ่านก่อนอะ ทำภารกิจให้ผ่านก่อนถึงจะไปได้อะ
มือเปล่ากูกำลังยิงอะไรอยู่ หรือเปล่าไอ้การกูกำลังยิงอะไรอยู่
กล้าชนกูเหรอ
ไอ้การรู้ไหมกูกำลังยิงอะไรอยู่
รู้ เห็นมันหันหน้ากู
ไม่ได้ยิงมึงกูยิงพื้นอยู่ พอเหอะลูกสูงไม่เหลือจริงๆแล้วว่ะ
เฮ้ยจะจำรถยังไงวะมึงจำได้ไหม
จำได้ดิก็แค่เอารถไปเซฟอะ
เอาวางไว้ตรงนี้นะจำได้ไหม
ดูแผนที่ก่อนดิ อ๋อจำได้แล้วอยู่ใกล้ๆเมืองอีเฮ้ยมึงต้องเอาอย่าเอาแบบนี้ไว้เดี๋ยวมีคนสังเกตรถเราแน่ แล้วมึงเข้าแล้วมึงมาตรงนี้ทำไมเนี่ย
เฮ้ย อันนี้ของไงอะ โอเคอ้าว ช่วยกูโอเคป่ะ
ไปไหนมึงอะ
ทำภารกิจให้จบไงจะได้ไปเอาเงินเร็วๆไง
เดี๋ยวแม่งก็
เห็นถุงเงินน้อยไม่ใช่เหรอ
มีคนมาเอารถเราหรอก
ขี่รถเลยขี่รถเลยขี่รถเลยเอารถเลยก็ได้เอาขี่รถมาแล้วกูทำภารกิจเอง
เออ
ขี่รถไปไหนนะ เอาที่ปลอดภัยอะ ตอนนี้เรากำลังแยกทางกันนะฮะ
โอ้พระเจ้าต้องแยกทางกันแล้วกันเราเพิ่งแต่งงานกันไม่นานเองทำไมต้องทำแบบนี้
จริงอะ
หัวค่ะ
ว่ากูมาผิดทางไอ้กูถูกด้วย
ภารกิจอยู่หลังกูไอ้สามไปไหนของมึงเนี่ย
แน่มีบันไดให้อยู่ เอาละ
มันอยู่ตรงรูปตัวอีอ่ะงั้นเดี๋ยวกูรถไปจอดตรงอีกันนะ งั้นเดี๋ยวกูรถไปจอดที่ตรงอี
ไปทำภารกิจอะไรเหรอกูจะไปทำอันนี้
drop off ต้องไป drop ของ
แล้วกูเติมกระสุนแป๊บหนึ่ง
เราไม่ได้ไปเล่นเซิร์ฟอื่นไม่ดีกว่าเหรอเราจะได้ทำภารกิจแค่สองคนไง
โคตรยูแอมโม
อันเดี๋ยวกูรอตรงที่รูปตัวอีนะกัน
โอเคไปรอตอนนั้นแหละ
ไอ้กันชิบหายแล้วเราจะระเบิดแล้ว ไฟแล้วติดไฟแล้ว
ทำไมอ่ะ เฮ้ยระเบิดยังไง
เนี่ยติดไฟเลยเดี๋ยวกูขนของออกก่อน
ทำไมรถจะระเบิดวะ
ไม่รู้กูขับแล้วไปชนคนมากเกินอ่ะ เดี๋ยวกูลองเอาของออกอยู่ อุ้ยของไม่เต็มเลยโอ้ตายสัตว์ที่ตาย
เดี๋ยวของ ไอ้เหี้ย
ของยังอยู่ในกล่องเพียบเลยนะเว้ย
เฮ้ยไม่เป็นไรเหรอจบภารกิจนี้เหรอเราอันนี้ได้เลย
อะไร
เราไปเอาของใหม่ก็ได้มันมีเยอะ
กูลืมแล้วว่าอยู่ตรงไหน
โอ้ทำไมรถกูมันคว่ำขนาดเนี้ย
ไอการที่ผ่านแล้วกูลืมว่าอยู่ตรงไหน ชิบหายแล้ว
กลัวรถแข่งไปหา
ไอการกูแล้วกูลืมว่าอยู่ตรงไหน ไอของที่กูเอาออกมาได้3 อันอ่ะแล้วยังอยู่ในกล่องตั้ง15 อันอ่ะมึงคิดดู นั่นไงกันกูเจอรถแล้ว โอ้เหลือแค่3 อันอ่ะเดี๋ยวอีกการเดี๋ยวมีคนมาขโมยเออนี่ อุ้ย15 อันไปหมดเลยกูยกมาได้แค่3 อัน
รถคันนี้มันเก็บไม่ได้เยอะต้องรถตู้ เก็บเยอะสุดแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเหมือนเพเดเลยว่ะเพเด รถเหมือนเพเดโอ้ย
เก็บแล้วครับหนึ่ง เก็บอีกหนึ่งครับ ทำไมทีวีมันหนักกว่าผิดปกติวะ
วัด
ไม่จะยิงทีวีออกมาทำไม
มันดึงอันนี้ออก
มันขึ้นรถมา
แล้วมึงบังให้กูขึ้นไงมึงอ่ะ โอ้โหขึ้นตู้หลัง อ๋อโอ้ยิงได้ด้วย ป่าเวฟออกมายิง อันนั้นครั้ง
เย็นเฟี้ยวเฟี้ยวมึงเฟี้ยว
สิ เฮ้ยรถนี้เราห้ามทำพังเลยการขับดีๆเออเป็นรถประจำตัวของเราดีกว่าเฮ้ยการเดี๋ยวรถไปก่อนนี่คือรถขโมยของแล้วก็เดี๋ยวไปหารถอีกคันหนึ่งคือรถเอาไว้เล่นรถ
เนี่ย
ไอ้นี่รถขโมย
ไอเนี่ยเขาเรียกว่ารถขโมยของ
เออเสร็จอีกรถหนึ่งก็คือรถเอาไว้เล่นยิงปืนอะไรพวกเนี้ยเวลามีคนมายิงเราอะเอารถที่ไปจอดที่สปาวก่อนเลยเอารถที่ไปจอดที่สปาวก่อน
ไปจอดที่เราอ่ะ
เออไปจอดที่สปาว
เดี๋ยวรออันนี้เสร็จใช่ไหมไออะไรจบเนี่ย
เออรอให้จบอ่ะ อีกตั้ง3 นาทีนู้น
ภารกิจ
เราให้เพื่อนเราทำไปแล้วเราไม่ต้องทำ
กูขับรถดีวะ
เมื่อกี้กูขับระเบิดเลยจาก15 อันแม่งเหลือ0เลย เฮ้ยไม่10เฮ้ยเอ้ยกูเอาออกมาครบกว่า3 อันที่จริงมันมี3 อันด้วยเพราะ3 อันเท่ากับ15เว้ยนะ15ก็คือถ้าเกิดมึงยกอีก 3 อันก็เต็มกล่องแล้วโอ้มันฆ่ากันเองว่ะ
ใช่ใช่หนัก 15 จะฆ่าเองเหรอวะ
ไม่รู้อ่ะเราก็เคยฆ่ากันเองค่ะ มึงอย่าลืมนะกันกูยังแค้นฝังหุ่นอยู่
ไม่ใช่ตรงนี้นะ ออกมาดูอะไรอะ
กูสูงกูไม่กูจะออกมาเล่นยิงเล่นๆเลยถ้าเกิดกูออกมาแล้วก็ทุบกระจกที่มึงขับอยู่ได้เพลง ไปได้เว้ย
รู้ว่ากูมาทำอะไร
กูรู้แหละมาทำไอ้นี่พังแล้วก็ขโมยของ ไม่ได้เว้ย เฮ้ยเดี๋ยว
เอากระสุนดิตรงนั้นน่ะตู้กระสุนน่ะไปเอาดิ
กระสุนกูครบหมดแล้วเพราะกูตายแล้วเบอร์
เออนะแล้วกูเอานี่ก่อน โอเคอะไรอะ 3D อ๋อพี่ไม่เป็นไรหรอก ปาขึ้นเลย
แล้วให้ซื้อไงซื้อไม่เป็นอ่ะ
ก็กดคลิกไปแล้วมันจะมีอ่ะพีอำนาจ
เหี้ย อ๋อนี่เห็นแล้ว
อยู่ข้างล่างรูปอ่ะ แล้วก็เลื่อนเอา
โอ้โห
เท่าไหร่
ถ้าเกิดเราตายเรื่องศูนย์เราจะหายไปเนี่ย
แพงหน่อยนะ
ไปเอาแค่ปืนพกก็พอ
ไม่หายหรอก มา
ไปเราไปหาที่ปล้นต่อ เราขอให้เต็มแล้วไปขายที่สเปา เดี๋ยวกูออกมาตรวจลาดเราเอ้ยเดี๋ยวกูดูให้ว่าตรงไหนปล้นได้มั่งเพราะมันจะรูปเป้าเป็นสีส้มไว้ถ้าเกิด เอ้ยนี่ไงปล้นได้ปล้นได้นี่ปล้นได้
นี่อันนี้
โอ้โห CPU
ไป
โอ้โหเครื่องขนาดจัมโบ้ซะด้วย
ไปเลยแล้วกูหันรถให้
เดี๋ยว
แล้วอยู่เฉยกัน หันรถให้
ไปไหนเขา เออเด มึงอยากขับมาใกล้กว่านี้แล้วเดี๋ยวกูตาย เอาไป
มันมีกล้องอยู่ไม่เหรอ
ใกล้พังไอ้สัตว์ ไปกันเราไปที่สปาเหอะ เอา
กูสิเป็นคนขับ
คิดสัตว์
นี่กูมาได้ทำไม
ทำไมกูนั่ง ก็มึง ขึ้นตู้ขึ้นตู้
นั่นแหละ ไอ้หมดภารกิจแล้วเว้ย
เออภารกิจจบนานแล้วไป
ไม่ต้อง
เออเราไปปล้นกันเองเถอะ
กดนั่นแล้วนะไม่ต้องกดเคแล้วไป เราไกลหน่อยนะ
สปาอยู่ไหนกูยังไม่รู้เลยกดตัวเอ็มแป๊บนึง
กูรู้
เออใกล้ถึงแล้วเว้ยเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา มึงเลี้ยวซ้ายทำเหี้ยอะไรเออขวา
แม่ดีปีขึ้นด้วยนะ
กูไม่เห็นว่ะ คนที่เราทำอะไรผิดก็บอกเลยนะครับแบบบอกข้อมูลเพิ่มเติมว่าทำยังไงบอกด้วยเฮ้ยกูจะไปกดตัวเคสไว้แล้ว ไอการเริ่มภารกิจแล้ว
เอาหายเลยหายเลยจำไม่ได้เลยอยู่ไหน
ยิบแล้ว ชิปแล้วเยสแพ้ กูบอกแล้วให้ไปเล่นเซิร์ฟกันแค่สองคน แม่งต้องไปปล้นกันต่อ ต้องไปทำภารกิจกันต่อนะ เออเอามาตั้งที่สปาวก่อนเอามาตั้งก่อนแล้วไปหารถกันใหม่
ถึงแล้วเนี่ย แล้วรอก่อนมารอก่อนมาตั้งรอก่อน
เฮ้ยการบัก เออเดี๋ยวมีคนขโมยมึงตั้งให้เป็นระเบียบเหมือนรถ NPC ดิมึงตั้งให้เป็นระเบียบ มันจะได้ไม่รู้ว่ารถของผู้เล่น
รอใกล้ๆหน่อยนะฮะ
กูลงก็ได้ถัดนานใช่ไหม แล้วนี่มันที่ไหนเนี่ย
ก็ที่สปาเนี่ย
เอ้ยนี่ไม่ใช่สปาไอ้สัส
แต่ละคนละที่กันคนละที่
นี่
นี่แหละสปาแต่คนละที่กัน
ไอ้การกูเจอรถเจ๋งๆแล้วว่ะ
เฮ้ยเราปกป้องนี่ก่อนดิ
ปกป้องเลยอี เร็วดิ
เนี่ยกูได้รถกูเองเนี่ย
กูเจอรถที่เจ๋งแล้วนะเว้ย
<laughs> เฮ้ยแล้วของไหนล่ะ
อะไรหายมึงอ่ะ
แล้วกูเฝ้าอยู่ตรงเนี้ย
ถ้าเกิดไม่เฝ้ามันจะหายเหรอ
ไปทำ มันเหรอรถจะหาย ละมั้งเดี๋ยวจะเฝ้ารอเนี่ย
กูเคยขับอะไรดีๆมั่งเปล่า
เฮ้ยมึงก็มาอยู่ด้วยดิมาอยู่ด้วยเลยจะได้เอาเงินไง
กูจะไปสเตลของกูอยู่ใกล้ๆเองสเตลเนี่ย
เอาเลย
อู้ กูยังขับไปไม่ได้เลยกูติดเอากูโดนแซงแล้วว่ะ
แต่ มานั่งกับ เราหน้ากลับมาเร็วกลับมาเร็ว
กับแล้วที่อะไร
เราภารกิจจะเสร็จแล้วไง
โหอะไรวะไม่มีสัจจะเอาเลยงั้นเดี๋ยวกูปล้นทางแล้วกันไว้ปล้นที่อื่นทางแล้วกัน ไปหารายได้เสริมเลย เอาไอ้ศพติดข้างในรถกูชิบหายแล้ว ทำไมไม่แตกวะเนี่ย แตกแล้ว ไอการไม่มี CPU สักอันหนึ่งเลยวะ ไอการกูจะรถเก็บถังขยะเอาป่ะ
มาเร็วมาเร็ว มันเอามันเอา
คือเราจะดูมัน โนวัต ตอนนี้กูได้ของมาเพียบเลยไอ้การเดี๋ยวมาขนของด้วย ต่อไปไปปล้นที่ไหนต่อดีนะ ค่อยกลับนะเว้ยเดี๋ยวกูขอไปปล้นก่อน มึงยิงอะไรมึงอ่ะเดี๋ยวมันก็รู้หรอก อุ้ยแตกเรียบร้อยแล้ว โอ้ยตอนนี้การไม่มีที่อะไรเลย นอกจากไอ้กระเป๋าอันเดียว โอ้เป็นนึงดีขอหารายได้ก่อนดิ
มาเร็ว
รีบอะไรวะเนี่ย
มันจะดูชื่อกูมันจะรู้ดิ
โอ้ยติดไฟแล้วไอ้การของที่อยู่ในรถไม่
บอกแล้วมาเหอะตรงเนี้ยเยอะกว่าเงิน
แล้วกูจะไปยังไงเนี่ย
เยอะกว่า มาเหอะ ดูชื่อกู
เปล่ากูหมายถึงของในกล่องเพียบเลย
เฮ้ยมันจะมาหากูไล่สัตว์เอ้ยมาเถอะ
ไอ้กันกูได้รถดีๆมาแล้วเอากำลังกลับไปแล้ว รถที่ไว้ขนของรถตู้ อันนี้เป็นรถสำรองแล้วกันเผื่อหาย
เฮ้ย
อู้ติด
เราจบภารกิจ
นี่ตั้งให้เรียบร้อย ต่อไปก็ของใส่เข้าไป เรียบร้อย รถคันนี้ทำอะไรเดียกันเอาไปขับเล่นป่ะ หรือว่าเอาไปนี่เปล่ารถนี้ไปขนของที่ขโมยมาใส่รถนี้เพราะถ้าเกิดรถนี้ออกไปเดี๋ยวมันต้องระเบิดแน่นอน
อ่า
ว่าป่ะ
รถคันนี้มันเล็งด้วยโอเค
รถคันนี้ออกไปปล้นแล้วก็มาให้รถนี้เพราะรถคันนี้ใกล้พังแล้วมึงดูด้านหน้าดิ
โอเค
เฮ้ยเรามาอยู่ตรงนี้อย่าอยู่จุดเดียว
นั่นแหละก็ รถสำรอง
ไอ้กันเดี๋ยวกูไปรอด้านหน้าแล้วกันเดี๋ยวมันรู้ว่าเราเอาเก็บอะไรไว้เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวกูไปดูด้านหน้า
อยู่ด้วย
โอ้ยโอ้โหแลกอีก
แต่ดูการยิงนะเนี่ยปัง
มึงไม่เฝ้ารถเดี๋ยวมันก็หายหรอกเว้ย
ปังปัง
เฮ้ยรถหายไว้กัน
ไปเร็วไปเร็วภารกิจหมดยัง
เฮ้ย มีแต่ของ
เฮ้ยเฮ้ยแต่ดีเหลือกล่องอยู่เหลือกล่องอยู่
เฮ้ยเอากล่องย้าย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 กล่อง
เฮ้ยแต่รถคันนี้ไม่มากนะ
เก็บไปห่อนึงนะ ไม่รู้ว่ากูโยนของเข้าไปอ๋อได้อยู่ได้อยู่
เต็มอ่ะ เฮ้ยยอม
ได้อยู่
ได้ครับเต็มแล้วเนี่ยเอามาใส่คันนี้ได้
ไม่ต้องคันนี้ ต่อคันนี้ต่อ เฮ้ยเต็มแล้วว่ะเต็มแล้ว
อันนี้
เดี๋ยวกูไปหารถเพิ่มแล้วกัน
ไอ้กูเต็มแล้วกูเต็มแล้วนี่กดตรงนี้มึงมากดตรงนี้เลยมากดตรงนี้เนี่ยกดตัว F spawn
ไอ้การไปหารถเร็วไอ้การไปหารถเร็วๆเพราะมึงขับรถดีเดี๋ยวมึงพอมึงมาให้แล้วรถก็จะไม่พัง
แล้วดูมันจะมีรถมึงเนี่ยนั่นแหละรถเอาใส่ มาอยู่ตรงนี้นะรออยู่ตรงนี้นะ
กูรออยู่แน่
แต่กูจัดรถเท่ๆอ่ะ
รถตู้ดิรถตู้ดิรถที่เป็นประโยชน์ดิ
เนี่ยประโยชน์สูงเลย
เดี๋ยวกูใช้ SMG รอไม่พังเลย เฮ้ยกูจะรถพยาบาลอ่ะ
ไม่ต้อง
รถพยาบาล มาเร็ว แล้วเมื่อไหร่ภารกิจจะผ่านเนี่ยรู้สึกไอ้นั้นมันทำนานแล้ว เราไม่ต้องทำภารกิจให้มันทำเราขอกินชาวบ้าน เอาย้ายของจากรถที่เราสปอนมา
ไปจอดละ
โอ้ย โอ้ยลำบากเว้ย โอ้ย สิ่งอยู่
ลำบากลำบน เมื่อไหร่ภารกิจภารกิจจบแล้วกดโอเคออก
ยังไม่จบที อ๋อ
เอาเหรอ
มันพูดมาเนี่ย
วันนาชิบหาย
เอากัน
เฮ้ยรถนี้มันน้อย
เดี๋ยวกันไหนลองขึ้นรถพยาบาลดิเดี๋ยวกูลองขึ้นได้หลังว่าขึ้นได้ไหม
ฮะ
อันนี้ดิ
ไปไหน
ตัวเอฟ ด้านหลังมันเอาของเว้ย
ไม่กำลังขึ้นด้านหลังอ่ะ
ไม่ได้ว่ะเอาของเดี๋ยวเราขึ้นอีกฝั่ง
อาจจะได้ก็ได้ ไม่ใช่ มันเก็บได้ 15 อันอ่ะ
ไม่ได้ว่ะ
คันนี้เก็บได้แค่15 อันเท่านั้น
แล้ว รู้ไหนโอ้ไม่ใช่กล่องนึงจะมีน้ำหนักในตัวมันเก็บได้แค่15ความหนักไม่ใช่หรอ
15 กล่องเข้าใจป่ะ
อันนี้เก็บได้15ความหนัก
ใช่แล้ว แล้วเราก็ไปหารถอีกอยู่ตรงนี้นะอยู่นี้เลยนะแล้วรถหาย
ตกลงจะจบได้ยังเนี่ยจบคลิปได้ยัง จะจบคลิปได้ยัง
แล้วมันจะจบแล้วฮะ
งั้นจบเลยนะเออผมครับซิลเกลเจ
แล้วแต่เลยฮะ แล้วแต่เลย
ไอ้สัตว์